มิ่งขวัญนามเทคโนโลยี ราชมงคลงาม
ข้าพเจ้า รองศาสตราจารย์ฤกษ์ชัย ฟูประทีปศิริ ตำแหน่งรักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และเจ้าหน้าที่ขอประกาศเจตจำนง ว่าปฏิบัติหน้าที่และบริหารงานของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลที่ดี ซื่อสัตย์สุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้ ตระหนักในความรับผิดชอบ การปฏิบัติหน้าที่ตามกิจของตน โดยคำนึงถึงความสำเร็จของงานที่มีต่อผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเป็นสำคัญ ไม่แสวงหาผลประโยชน์ที่มิควรได้ โดยยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และปลูกฝังพฤติกรรมสุจริต ให้เกิดเป็นวัฒนธรรมองค์กร คำนึงถึงประโยชน์ ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนต่อสาธารณชน ทั้งนี้คณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และเจ้าหน้าที่ ได้ทำข้อตกลงร่วมกัน กำหนดนโยบาย การไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิด จากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy โดยมีเจตนารมณ์เพื่อไม่ให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่บุคคลในโอกาสต่างๆ มีอิทธิพลต่อการปฏิบัติหน้าที่สร้างทัศนคติที่ถูกต้องในการแสดงออกตามโอกาสต่างๆที่สมควร
มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคล